เราไปเริ่มต้นกันกับการพัฒนาฝีมืออาชีพนะครับกับผู้ที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐครับคุณผู้ชมครับ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานนะครับก็เน้นพัฒนาฝีมือแรงงาน มุ่งเน้นการสร้างโอกาสในการประกอบอาชีพหลัก หรือว่าอาชีพเสริมนะครับในการเพิ่มรายได้ให้สูงขึ้นครับ นายสุชาติชมกลิ่นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานครับท่านเปิดเผยว่ากระทรวงแรงงานได้มีการมอบหมายให้กรมพัฒนาฝีมือแรงงานดำเนินโครงการพัฒนาทักษะแรงงานอิสระยุค 4.0 นะครับโดยเน้นกลุ่มเป้าหมายให้เป็นแรงงานอิสระที่มีสิทธิ์บัตรสวัสดิการแห่งรัฐครับเพื่อมุ่งเน้นการสร้างโอกาสในการประกอบอาชีพหลัก หรือว่าอาชีพเสริมในการเพิ่มรายได้ให้สูงขึ้น ผ่านการพัฒนาทักษะฝีมือแรงงาน นอกจากมีการฝึกทักษะอาชีพแล้วนะครับผู้ผ่านการฝึกอบรมเนี่ยจะได้รับสิทธิ์รับมอบเครื่องมือและก็อุปกรณ์ต่อยอดในการประกอบอาชีพ ก็ถือว่าเป็นการการันตีว่าเป็นโครงการที่สามารถนะครับสร้างงานสร้างอาชีพสร้างรายได้ให้กับตนเองและก็ครอบครัวได้ โดยมีเป้าหมายในการดำเนินการฝึกอบรมนะครับจำนวน 31,500 คน ปัจจุบันดำเนินการไปแล้วนะครับอยู่ที่ 22,281 คน ก็มีงานทำไปกว่าร้อยละ 88 นะครับแล้วก็มีรายได้เฉลี่ยอยู่ที่ 8,384 บาทต่อเดือนดำเนินการขับเคลื่อนโครงการโดยสถาบันพัฒนาฝีมือแรงงานและสำนักงานพัฒนาฝีมือแรงงานทั่วทั้งประเทศครับ
ซึ่งสถาบันและสำนักงานพัฒนาฝีมือแรงงานทั่วประเทศ จะคัดเลือกหลักสูตรที่แรงงานสนใจ และสามารถนำไปต่อยอดด้านการประกอบอาชีพในพื้นที่ได้ค่ะ ซึ่งในแต่ละหลักสูตรที่จัดฝึกอบรมได้รับกระแสตอบรับที่ดี มีผู้สมัครเข้าเป็นจำนวนมาก และบางหลักสูตรมีผู้สมัครเกินกว่าที่กำหนดไว้ค่ะ จึงต้องมีการเพิ่มจำนวนรุ่นในการอบรมครั้งต่อไป นอกจากนี้ค่ะผู้ที่ผ่านการฝึกการอบรมยังได้รับเครื่องมือและอุปกรณ์เพื่อนำไปประกอบอาชีพ นับเป็นอีกหนึ่งโครงการที่ดี และก็เป็นการติดอาวุธด้านทักษะอาชีพให้แก่ผู้มีสิทธิสวัสดิการแห่งรัฐค่ะ การส่งเสริมให้กลุ่มเหล่านี้มีอาชีพเท่ากับเป็นการสร้างรายได้หมุนเวียนให้เกิดขึ้นภายในชุมชน มีอาชีพหลากหลายมากยิ่งขึ้น เพื่อบริการสังคมลดทอนปัญหาความยากจนได้อย่างยั่งยืนด้วยค่ะ